สวัสดีครับ teacher Pete นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบ เข้ามหาลัยนะครับ สำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับน้องๆสามารถดาวน์โหลดที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม มาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับกำหนดให้ fx มาให้นะแล้วก็ f diff -1/2 มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูเงื่อนไขนะครับผม-1/2เนี่ยนะครับก็อยู่ในเงื่อนไขข้างบนนั่นเองนะเพราะว่าน้อยกว่า0นั่นเองนะ teacher ก็ต้อง diff ก่อนนะครับ diff เลย diff ก่อนนะก็จะกลายเป็น 2x บวก2จากนั้นนะครับให้เราแทนค่า x เป็น-1/2ลงไปนะก็จะกลายเป็น-1/2บวก2นะครับตัด-1บวก2เท่ากับ1นั่นเองนะตอบข้อที่3ก็เลือกเงื่อนไขถูกต้องแล้วก็ diff เลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่2กันเลยนะครับเขาถามว่าข้อใดผิดให้เราแก้อสมการออกมานะ มาดูตัวแรกนะครับเซต A นะเดี๋ยว teacher แยกตัวประกอบมานะ แยกมาเป็น x กับ x 4 กับ 1 ลบ 4 กับบวก1นะครับเส้นจำนวนมาเลย ปึ๊บ-1กับ4เนาะบวกลบบวกมากกว่าข้อหมาย บวกนั่นเองนะครับดังนั้น x ของเราเลยมีค่าเป็นลบ infinity ถึงลบ1 union กับ4จนถึง infinity นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเซตของ A นั่นเองนะ ต่อไปเซตของ B นะครับผม เนื่องจากว่าส่วนทำเป็น0นะ วิธีการเนี่ยให้เราเนี่ย นำ x บวก4ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยคูณตลอด เป็นอย่างนี้ทุกข้อเลยนะครับก็จะกลายเป็น x ลบ1ส่วนด้วย x บวก4คูณกับ x บวก4ทั้งหมดกำลัง2น้อยกว่า0คูณกับ x บวก4กำลัง2นี้ตัดอันนี้กลายเป็น x ลบ1แล้วก็ x บวก4แล้วก็น้อยกว่า0นั่นเองนะครับเส้นจำนวนมาเลยนะ เวลาเราใส่เส้นจำนวนเนี่ยข้างในตรงนี้จะเป็นตรงข้ามบวกก็เปลี่ยนเป็นลบลบก็เปลี่ยนเป็นบวกบวกลบบวกน้อยกว่าข้อเครื่องหมาย ลบนั่นเองนะครับอันนี้คือเงื่อนไขของ เซต A กับเซต B นะครับทีนี้เขาถามว่าข้อใดผิดนะ ดิฉันมาดูข้อที่3แล้วกันนะข้ออื่นลองมาดูนะจะถูกหมดเลยยกเว้นข้อ3มาดูเงื่อนไขของ A ลบ B คืออะไรครับ A ลบ B เนี่ยก็คือเส้นจำนวนวาดรวมเลยนะครับเรียงจากน้อยไปมากทั้งหมดนะ A กับ B รวมกันก็เป็นลบ4ลบ1 1แล้วก็4เส้นจำนวนตามนี้นะ ปึ๊บไปอันนี้ข้างล่างให้เป็น A แล้วกันเนาะ ปึ๊บนี่อันนี้เป็นเซต A ต่อไปตัว B ตรงนี้ ถึง1เนาะ เอาแต่ A ไม่เอา B คือตรงนี้ ตรงไหนมี A แล้วก็เอา A ซะ ดังนั้นเงื่อนไขของ A ลบ B ก็เลยจะกลายเป็น ลบ infinity นะครับถึงลบ4ปิด ครับตรงนี้ปิดนะเพราะว่า B ไม่มี นะ B ไม่มี มีแต่ตัว A ที่มีนี้ลบ4ปิดปึ๊บ ทีนี้ union กับ เปิด4จนถึง infinity ทีนี้เนี่ยที่ผิดเนี่ยคือตรงนี้ เพราะเป็นไงครับลบ5เนี่ยอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม อยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเป็นไงครับน้อยกว่าลบ4ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เราเอาลบ4ด้วยนะไม่ใช่เอาแค่ลบ5และตรงคำว่า subset อ่ะ subset แปลว่าอยู่ในนะ หมายถึงว่าคำตอบตรงนี้ต้องเล็กกว่าตรงนี้เนี่ย เล็กกว่า อันนี้เล็กกว่าตรงนี้แสดงว่าอันนี้ผิดแหละ ถ้าเป็นตรงนี้เป็นลบ4เนี่ยจะถูกทันทีหรือไม่เป็นลบ3ก็จะถูกแต่เป็นลบ5เนี่ยลบ5น้อยกว่าลบ4ก็คือผิดแน่นอนเพราะว่าเขาจะเอาลบ4ด้วยเห็นไหมคำตอบอะ แต่3มาถูกเลยตรงนี้เพราะว่า3เนี่ยกินเข้ามาตรงนี้เห็นไหมยังไงก็ครอบ ปิดตรงนี้ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นข้อที่3จะเป็นข้อที่ผิดนะ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่3กันเลยนะครับข้อที่3เนี่ยแม่น้ำสาย1มีความกว้าง50เมตรนักว่ายน้ำเนี่ย ว่ายจากจุด A ของฝั่งหนึ่งไปยังจุด B อีกฝั่งหนึ่งตามเส้นดังรูปจงหาระยะทางที่นักว่ายน้ำข้ามฝั่งไปได้ นะครับนี่ teacher ก็วาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาเพื่อจะทำแบบพีทาโกรัสนั่นเองนะครับ ก็หาด้านนี้แหละหาด้านฉากเนาะอันนี้เขาเรียกว่าด้านฉากอันนี้เขาเรียกว่าด้านข้าม โจทย์ให้ด้านข้ามมาเห็นปะเนี่ยเท่ากันนะ50เมตรอันนี้ด้านชิดไม่ได้พูดถึงเลย ดังนั้นให้เราใช้สูตรนี้เลย ไซน์60เท่ากับข้าม ส่วน ฉากนั่นเองนะครับเพราะว่าไซน์มีสูตรว่าข้ามฉากนั่นเองนะไซน์10มีสูตรว่ามีค่าเท่าไหร่นะรูท3ส่วน2ข้ามคือ50ฉากคือยังไม่ทราบให้หานั่นแหละ เพราะเขาต้องหาว่า ระยะทางนักกีฬาว่ายน้ำข้ามฝั่งไปว่าแบบเฉียงๆเนี่ยนะครับ กลายเป็น50คูณ2คูณ2ส่วนด้วย รูท3นั่นเอง นะครับก็คูณไขว้มันฟึบฟึบ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ไม่สอดส่วนติดรูทเนาะเราก็คูณรูท3ข้างล่างคูณรูท3บนเพื่อส่วนหายติดรูทนะตรงนี้กลายเป็น100รูท3ส่วน3นั่นเองนะตอบข้อที่1ได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่4กันเลยนะครับกำหนดให้ A เนี่ยนะครับผมมีพิกัดจุดดังนี้นะ เป็นจุด2จุด C เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ AC มีเวกเตอร์เป็น1หน่วย ก็คือหมายถึงว่าตรงนี้เขาให้มาเป็นขนาด AC เท่ากับ1นะครับ แล้วมุม60กับ AB จงหาว่า AB AC เป็นเท่าไหร่ ก่อนอื่นเนี่ยสูตรของเราเนี่ยเวกเตอร์นะจะมีสูตรนี้นะ u v เท่ากับขนาด u ขนาด v แล้วก็ cos เซตา นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่เวกเตอร์ u เปลี่ยนเป็นเวกเตอร์ ab ac เท่ากับขนาด ab ขนาด ac แล้วก็ cos เซตา ซึ่งขนาด ac เนี่ยรู้แล้วเป็น1แต่ขนาด ab ไม่รู้นะ teacher ไปหาเวกเตอร์ ab ก่อนนะครับ เวกเตอร์ ab ก็คือเอาจุดปลายลบจุดต้นนั่นเองนะเวกเตอร์ b ของเราก็คือจะเป็นลบ2 2 teacher ตั้งเป็นแนวแบบเมทริกซ์แล้วกันนะครับลบ2ลบ2ก็จะกลายเป็นลบ4ข้างล่างนะครับ2ลบลบ1กลายเป็นบวก1กลายเป็น3ดังนั้นนะครับเวกเตอร์ ab ของเราได้มาแล้วนะก็เป็น เอาตอบเป็นแนวตั้งไปเลยแล้วกันไหม ลบ4 3หรือจะควรเป็นลบ 4i บวก 3j อย่างนี้ก็ได้นะบางคนชอบแนวนอนอ่ะแนวนอนก็ได้ ขนาดเวกเตอร์ AB ก็คือ square root หน้า i กำลัง2บวกหน้า j กำลัง2นะกลายเป็น root 16บวก9 root 25คำตอบคือ 5 นั่นเอง นะครับ ทีนี้นะครับเวกเตอร์ AB dot เวกเตอร์ AC เท่ากับขนาด AB ก็คือ 5 AC ของเรานะครับนี่เป็น1นะแล้วก็ cos มุมเท่าไหร่เอ่ยมุม60 cos 10มีค่าเป็น1ส่วน2หรือตอบเป็น 2.5 นั่นเองนะตอบข้อที่2ได้เลยนะครับก็จะไปไวหน่อยนะเพราะว่าอันนี้เราเรียนหมดแล้วอันนี้ teacher มาตะลุยโจทย์เลย เราจะไม่ทบทวนแล้วนะทบทวนต้องดูอีกคลิปหนึ่ง นะครับผมข้อที่5นะครับถ้า z เป็นจำนวนเชิงซ้อนซึ่งสอดคล้องกับสมการเนาะ แล้วขนาด z เป็นเท่าไหร่ จากตรงนี้นะครับเรามาดูตรงเลข1ตรงนี้นะ เลข1ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะบอกว่า1บาร์จะเท่ากับ1คืออันเดียวกันนะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราใส่บาร์ไปเลยนะ ใส่บาร์ไปเลยปุ๊บ z bar ลบ1บาร์ส่วนด้วย z ลบ1ขนาด เท่ากับลบ3บวก 2i ทีนี้จากตรงนี้ต่อ z bar ลบ1จะมีค่าเท่ากับ z bar ลบ1คือการกระจายบาร์เนี่ยนะครับเราสามารถกระจายได้เข้าไปในผลบวกหรือผลลบก็ได้อย่างนี้นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเขียนได้ว่าเป็น z ลบ1ใส่บาร์ตัวยาวอย่างนี้ ส่วนด้วย z ลบ1อันนี้ก็จะกลายเป็นลบ3บวก 2i นะครับ จากตรงนี้นะเราสามารถแยก absolute ได้เป็นอย่างนี้ ฟึบ แยกเป็นอย่างนี้เลย absolute ผลหารนะแยกได้ absolute นะไม่ใช่ conjugate นะไม่ใช่ตัวข้างบนไม่ใช่บาร์นี้ นะครับที่ absolute นี้ ทีนี้จากตรงนี้เราก็รู้ได้อีกว่า ขนาดของ z bar ลบ1นี่ฟึบจะเท่ากับ ขนาดของ z ลบ1คือค่าจะเท่ากันฉะนั้นตัดกันได้1เมื่อรู้อย่างนี้แล้วปุ๊บตรงนี้จะตัดกันได้1พอดีเป๊ะก็ไม่ยากเลยคราวเนี้ย ทีนี้บวกอยู่ใช่ไหม teacher ย้ายไปลบฝั่งนู้นเป็นอย่างนี้ บวกย้ายไปลบนี่ กลายเป็น z เท่ากับลบ4บวก 2i อันนี้คือค่า z ทีนี้ ถ้าเกิดเราจะหาขนาด z ใช่ไหม teacher ก็ใส่เลยขนาด z จะเท่ากับ square root หน้า จำนวนจริงกำลัง2บวกจำนวนจินตภาพกำลัง2นี้ กลายเป็น16บวก4เท่ากับ root 20ถอ root เลยได้2 root 5ตอบข้อที่4ได้เลย นะครับ ก็สำหรับข้อนี้นะครับเราต้องรู้คุณสมบัติของบาร์นะ บาร์บวกลบได้ กระจายขนาดได้บาร์ไม่มีบาร์ มีค่าเท่ากันนะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่6เลยนะนี่ความน่าจะเป็นนะครับในกล่องมีเสื้อกีฬาจำนวน100ตัว S M L มีจำนวนเป็น3 5 4 5และ20ตามลำดับถ้าสุ่มหยิบเสื้อมา1ตัวความน่าจะเป็นที่ได้เสื้อไซส์ M หรือ L ไซส์ M เนี่ยคือ45 L นี้คือเป็น20คำตอบคือ65ความน่าจะเป็นเท่าไหร่ความน่าจะเป็นก็คือมีสูตรว่าอย่างนี้ เหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมด เหตุการณ์ที่โจทย์ต้องการนั้นนะครับ65ตัวทั้งหมดมีกี่ตัว100ตัวอย่างนี้ เสร็จเลยแม่อะไรตัดแม่5ตัดไหม5 13 5 20ตอบข้อที่4ได้เลย นะครับต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่7เลยนะครับกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จแสดงว่า P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็น เท็จตามลำดับประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นจริง อ่ะเราก็ไปค่อยๆดูนะเราไปดูข้อที่4เลยแล้วกันนะครับว่ามันจริงๆไหม Q เนี่ย เป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ not P ใช่ไหมเป็นเท็จหรือ Q ก็เป็นเท็จเท็จหรือเท็จได้เท็จเงื่อนไขของ ตรรกศาสตร์นั่นเอง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จจะได้จริงนะก็เลยตอบข้อที่4มีค่าจริงเป็นจริงข้ออื่นก็ลองทำดูลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าใครจำเรื่องตรรกศาสตร์ไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดู คลิปเก่าแล้วกันนะครับต่อไปข้อที่8นะครับถ้า R เนี่ยคือความสัมพันธ์นะของ เซตนี้ความสัมพันธ์เซตนี้ จงหาค่าโดเมนและ intersect กันนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราไปหาโดเมน R1 ก่อนแล้วกันนะโดเมนคือการหาค่า x อะนะครับ โดเมนเนี่ยนะครับใน root เนี่ยต้องมีค่าเป็นไงครับมากกว่าหรือเท่ากับ0แต่ไม่พอนะมี root ซ้อน root อีกทีหนึ่ง intersect กับ root ตัวนี้ต่อ มากกว่าเท่ากับ0อีกตัวหนึ่ง จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยย้ายข้างลบย้ายไปเป็นบวกฝั่งนู้น ยกกำลังสองทั้งสองข้างนี้ เท่ากับด้วยนะแล้วเราก็ย้ายข้าง บวกย้ายไปลบฝั่งนู้น หมุนอสมการสักหน่อยเนาะให้อยู่ในรูปแบบที่เรา เคยทำประจำนะ97 intersect ฝั่งนี้ยกกำลังสองสองข้างนี้ x มากกว่าเท่ากับลบ3นี้ intersection กันเอาใส่เส้นจำนวนมา ปึ๊บ คำตอบคือลบ3กับ97มากกว่าลบ3ไปทางขวา น้อยกว่า97ไปทางซ้าย นะครับ ทีนี้เราก็ตอบส่วนที่เป็นไงกันซ้ำกันนั่นเองฉะนั้น x ก็เลยมีค่าเป็นปิดลบ3จนถึง97ปิดนั่นเอง นะครับผม ต่อไปนะครับเราไปดูความสัมพันธ์ของ ที่ 2 อันที่2เนี่ยนะครับผมก็คือส่วนต้องเป็นไงครับ มากกว่าเท่ากับ0แต่ว่าห้ามเป็น0ด้วยก็เลยเหลือแค่มากกว่า0นั่นเองเพราะว่าถ้าอยู่ที่ส่วนเนี่ย นะ นี่คือเงื่อนไขนะถ้าอยู่ที่ส่วนเนี่ยสี่เหลี่ยมต้องมากกว่า0แต่ถ้าอยู่ในรูทนะ สี่เหลี่ยมต้องมากกว่าเท่ากับ0เนี่ยตอนนี้ต้องมีรูทด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรูทนะก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมต้องห้ามเป็น0เงี้ย อันนี้คือเงื่อนไขของการหา โดเมนกับ range นั่นเองนะครับถ้ามีส่วนส่วนนั้นเป็น0ถ้ามีรูทส่วนก็คือมากกว่า0ถ้าเป็นรูทอย่างเดียวก็จะมากกว่าเท่ากับ0รูทอยู่ข้างบนนี้ นะครับจากตรงนี้มีอะไรละเราก็จะตัวประกอบสองเล็บเลยนะครับแยกเป็นอะไรกับอะไรเอ่ย4กับ1ลบ4กับบวก1นั่นเองนะครับเส้นจำนวนมาเลยจึ๊บ ลบ1กับ4บวกลบบวก มากกว่าข้อความหมาย บวกนั่นเองนะครับ และจับ2อันนี้มาทำรายการ intersection กันอ่ะ teacher จับมา intersect กันเลยฟืบ เรียงลำดับจากน้อยไปมากลบ3น้อยสุด รองมาก็ลบ1นี่เรียงนี้ฟืบลบ3ลบ1แล้วก็4แล้วก็97นะครับ ลบ3กับ97ลบ1ไปทางซ้าย4ไปทางขวา เอาคำตอบที่ได้นั้นมา intersection กันส่วนที่ซ้ำกันนั่นเองนะครับผม ทีนี้คำตอบที่เราได้ออกมาก็คือโดเมนของ R1 intersection ของโดเมน R2 จะเท่ากับปิดลบ3จนถึงลบ1เปิดอย่าลืมนะ intersection คันเอาส่วนที่เป็นไงกัน ซ้ำกันนั่นเองนะครับ union กับ4จนถึง97ปิดนั่นเองนะครับข้อนี้นะก็จะตรงกับข้อที่1นั่นเอง ก็ไปหาโดเมนนะส่วน root ซ้อน root ก็หาทีละ root นะครับอันนี้ก็ส่วนห้ามเป็น0แล้วก็อยู่ใน root ต้องมากกว่า0ด้วย แล้วก็ intersect กันนั่นเองนะครับข้อที่9นะครับในการจัดแข่งขันวิ่งการกุศลประกอบด้วยการวิ่ง3ประเภทตามระยะทางคือมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตรและมาราธอน 42 กิโลเมตรโดยมีค่าสมัครดังนี้นะ มินิมาราธอนค่าสมัครคนละ400 บาท ฮาฟมาราธอนค่าสมัคร600 บาท มาราธอน800 บาท ถ้ามีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 1,500 คนโดยแต่ละคนสามารถสมัครได้เพียงประเภทเดียวเท่านั้น รายได้จากการสมัครประเภทฮาฟมาราธอนเท่ากับ2เท่าของมินิมาราธอนและผู้จัดการ ได้รับรายได้การสมัครทั้งหมด 800,000 บาท ข้อใดเป็นเมทริกแต่งเติมที่ใช้ในการหาจำนวนผู้สมัครแต่ละประเภทไม่ยากนะกำหนดขึ้นมาเลยนะครับ กำหนด ผู้ สมัคร มินิ มาราธอน เท่ากับ x คนนะครับ ฮาฟมาราธอน เท่ากับ y คนและ มาราธอน เท่ากับ z คนนะครับ จากสมการที่1เนี่ยนะครับเขาบอกว่า ผู้สมัครทั้งหมดคือ 1,500 คนใช่ไหมครับก็ประกอบไปด้วยสมการที่1มาเลยนะ x บวก y บวก z เท่ากับ 1,500 คนให้เป็นสมการที่1ตั้งสมการปกติเลยนะครับแล้วจับเป็นเมทริกซ์แค่นั้นเองนะ ต่อไปนะครับรายได้ค่าสมัครประเภท half marathon half marathon เนี่ย600 บาทนะ600 บาทต่อคนก็จะเป็น 600y นะครับ เท่ากับก็คือเท่ากับเลยนะตามคำพูดเลยนะครับ2เท่าของรายได้นะ2เท่าของรายได้ของ ค่าสมัคร มินิมาราธอนมินิมาราธอนก็คือ400นะครับก็คือ400มีคนเอ่ย x คนนั่นเองนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจัดรูปนะครับอันนี้ก็คูณเข้าไปกลายเป็น 800x นะจากนั้น teacher ก็ย้ายข้างไปฝั่ง ซ้ายมือเลยนะครับผมให้จับเท่ากับ0นะ เราไม่ต้องไป เอาร้อยหารตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าดูจาก choice แล้วเนี่ย เขาไม่ได้ตัดทอนเลยเห็นไหมหลักร้อยหลักแสนอะไรอยู่เลยนะ ให้เป็นสมการที่2อีกสมการหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ารายได้รวมทั้งหมดนะ 800,000 บาทรายได้รวมทั้งหมดประกอบไปด้วยมินิมาราธอน400 บาทก็เป็น 400x ฮาล์ฟมาราธอน600 บาท 600y และ มาราธอนก็จะกลายเป็น600มีทั้งหมด z คนนะครับเท่ากับ 800,000 บาทนั่นเอง ให้เป็นสมการที่3จากนั้นตั้งเป็นเมทริกซ์ขึ้นมาเลยนะ เมทริกซ์ของเราก็เรียงลำดับสัมประสิทธิ์มาเลยนะ x y z จึ๊บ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 แล้วก็ 1,500 สมการที่2ก็คือ x y แต่ไม่มี z เนาะไม่มี z ก็ใส่0แล้วก็ x y z แล้วก็ 800,000 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่เลย ข้อนี้นะก็ตอบข้อที่5ไปเลยแล้วกันนะครับนี่ตรงกับข้อ5แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเครื่องหมายเป็นไงกัน ไม่เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถเอาลบคูณตลอดได้เพื่อให้เครื่องหมายเหมือนกับตรงนี้ เอาลบคูณทั้งสมการนะเนาะนี่ลบคูณสมการที่2ปุ๊บก็เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อที่10ไปเลยนะครับจำนวนจริง x ที่มีค่าน้อยที่สุดที่เป็นคำตอบ เท่ากับ เท่าใด นะครับเราจะเห็นว่าสังเกตว่านี้เป็น log x ฐาน3เนี่ยเห็นไหม คล้ายๆกันหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเรากำหนดให้เป็น a ได้นะเดี๋ยวเราจัดรูปก่อนแล้วกันให้เป็นฐาน3ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น2 log x ฐาน3ลบ4ข้างล่างนะครับเดี๋ยว teacher เนี่ยแยกล่างออกมานะเป็น log x ฐาน3ลบ log 9 ฐาน 3 นี่ หารกันนะครับถ้าข้างหลังเราหารกันอยู่ก็แสดงว่าเอา log มาทำอะไรกัน ลบกันนั่นเองนะครับอันนี้ teacher ตบ7ไปข้างหน้านะ7 log x ฐาน 3 ลบ เดี๋ยวเราดัน สลับบนล่างกันนะก็จะกลายเป็น log 3 log x ฐาน 3 นี่ แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็ลบด้วย 8 เลย นะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะรูปต่อ นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น 2 ที่เชื่อว่าไม่ต้องจัดละเดี๋ยวแทนค่าเลยดีกว่าแทนค่า a เท่ากับ log x ฐาน 3 เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับพอเราแทนค่าปุ๊บก็จะกลายเป็น 2a ลบ4ข้างล่างนะครับก็จะกลายเป็น a นะลบอันนี้ teacher เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เป็น3กำลัง2เห็นไหมแล้วก็ฐาน3เนี่ย ฐานไหม3กำลัง2เป็น9แล้วตบ2ไปข้างหน้านะเห็นปะก็จะเหลือ2อย่างเดียวนี่ เท่ากับนะครับ 7a ลบ a กำลัง2ลบ8อ่ะทีนี้ข้างบนนี้ดึงตัวร่วมนะดึง2ไปข้างนอกก็จะกลายเป็น a ลบ2ข้างล่างนะตรงนี้ตบมาข้างหน้ากลายเป็น a ลบ2แล้วอันนี้ก็กลายเป็น 7a ลบ a กำลัง2ลบ8นะครับ ตัด อ่ะทีนี้ย้ายข้างไปเลยนะ a กำลัง2อันนี้บวกย้ายไปเป็นลบฝั่งนี้ย้ายไปฝั่งซ้ายมือเพื่อให้หน้า a กำลัง2เป็นบวกเนาะแล้วก็8ลบ นะครับอันนี้ไม่มีเครื่องหมายเป็นบวกแล้วก็ย้าย8ไปเป็นบวกฝั่งนู้น นะครับผม a กำลัง2ลบ 7a แล้วก็บวกด้วย10เท่ากับ0แต่สังเกตว่าจากจังหวะตรงนี้เนี่ย a ลบ2เห็นไหมเราต้องบอกเงื่อนไขด้วยนะว่าเงื่อนไขคือ a ต้องห้ามเป็น2เพราะว่าถ้า a เป็น2เนี่ยส่วนเนี่ยจะเป็น0ทันทีนะครับหรือบางคนฟังไม่ทันไหมเอาว่าตรงส่วนห้ามเป็น0นี้ดีกว่านะแล้วก็ย้ายข้างลบย้ายเป็นบวกฝั่งนู้น นะครับจากตรงนี้นะเราแยกเล็บได้2เล็บเลยนะครับแยกเป็น a กับ a อันนี้เป็น5กับ2ลบกับลบนะครับ a เลยกลายเป็น2กับ5แต่2ใช้ไม่ได้นะอย่าลืม นะครับ แต่เราไม่ต้องการหา a ไงต้องการหาค่า x ใช่ไหมครับฉะนั้นเราเปลี่ยนค่า a ย้อนกลับมานะครับกลายเป็น log x ฐาน3เท่ากับ5จากนั้น teacher ดึงฐาน ตรงนี้กลายเป็น3กำลัง5นะครับ3กำลัง5นั้นนะครับก็คิดเลขออกมาก็คือ3เนี่ยคูณกัน5ทีปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็2ตัวได้9คูณกันได้9แล้วคูณอีก3ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกลายเป็น243นั่นเองนะครับข้อนี้นะ ก็ตอบข้อที่ 3 ได้เลยนะครับ ข้อนี้นะก็ไม่ยากนะให้เรานะครับจัดรูปให้ล็อกเหมือนกันแล้วก็แทนค่า a ลงไปแล้วก็อย่าลืมนะว่าส่วนห้ามเป็น0นะอันนี้คือเงื่อนไขหลักเลย จะได้ทำถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูข้อ 11 กันเลยนะครับกำหนดให้ a เป็นจำนวนเต็มบวกเซตคำตอบจำนวนจริงทั้งหมดที่ทำให้ เป็นอนุกรมลู่เข้านะอนุกรมลู่เข้าเนี่ยก่อนอื่นก็ต้องมาดูก่อนว่าอันนี้เนี่ยเป็นอนุกรมอะไรเห็นว่าตรงนี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาพจน์หลังนะครับนี่พจน์หลังเนี่ยหารพจน์หน้า จึ๊บอย่างนี้เลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตัดตัดปุ๊บกลายเป็น x บวก3กำลัง2นี้ ซึ่งพจน์หลังพจน์หน้าเนี่ยเหมือนกันหมดเลย นะครับ เห็นนะทุกตัวก็จะเป็นกำลัง2หมดเลย แสดงว่านี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตแบบอนันต์ด้วยนะครับแต่เนื่องจากเขาต้องการหาอะไรนะหาค่า x ใช่ไหม จะเห็นว่าทีนี้จะเป็นลู่เข้าได้ก็ต่อเมื่อ r เนี่ยต้องน้อยกว่า 1 นั่นเอง นะค่า ของ อัตราส่วนร่วมต้องน้อยกว่า1เอาเป็นขนาดด้วยก็ได้ ใส่ขนาดไปด้วยเพราะนี่คือนิยาม นิยามลู่เข้านะลู่เข้า อนุกรมลู่เข้า นะครับทีนี้เรารู้ r แล้วนี่ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2น้อยกว่า1ทีนี้มี absolute ใช่ไหมแต่มีกำลัง2นะ absolute ออกไปได้เลยนะก็คือไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับลืมกำลัง2นะนี่ absolute เจอกำลัง2 absolute ก็หายไปเพราะไม่มีผลอยู่แล้วเพราะยังไงก็กำลัง2ก็เป็นบวกเสมอนะครับ ใน teacher กระจายกำลัง2ไปนะกลายเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลัง2แล้วก็ย้าย1ไปไปลบนี้ แก้สมการโดยการ ย้ายอยู่ข้างเดียวกันเลยเนาะเป็นพหุนามแล้วก็ต้องย้ายอยู่ข้างเดียวกัน นะครับจากนั้นจะตัวผสมเล็บเลย แยกมาเป็น x กับ x แล้วก็4กับ2บวกกับบวกนะครับเส้นจำนวนมาเลยครับผม ปึ๊บ อันนี้เป็นลบ4นะเรียงลำดับแล้วก็อันนี้เป็นลบ2นะครับ บวกลบบวกน้อยกว่าเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับคำตอบของเราก็คือเป็นลบ4จนถึงลบ2แล้วก็เปิดนั่นเองนะ สำหรับข้อนี้นะครับก็ไปดูช้อยนะ ตอบข้อที่1พอดีเลย เข้าใจไหม ก็เอาพจน์หลังหาพจน์หน้านะครับผมนี่ ก็ได้เป็น r ออกมาแล้วก็เนื่องจากว่าอนุกรมลู่เข้าก็เป็น absolute r ต้องน้อยกว่า1แล้วก็จัดรูปเอานะครับ ข้อที่12นะครับในการสอบชิงทุนการศึกษาของมหาลัยแห่งหนึ่ง ผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนตั้งแต่คะแนนเปอร์เซ็นต์ที่85ขึ้นไป นะครับถ้าคะแนนการสอบครั้งนี้มีการแจกจำนวนจะมีค่าเฉลี่ยนะอันนี้คือค่า x bar นะครับค่าเฉลี่ยนะ ความแปรปรวนเนี่ยคือซิกมากำลัง2เท่ากับ9ฉะนั้นซิกมาตัวเดียวก็เลยกลายเป็น3นั่นเอง และผู้สอบผ่านข้อเขียนจะต้องได้คะแนนอย่างน้อยกี่คะแนนก็คือหาคะแนนที่เขาควรจะได้เป็น x นั่นเอง นะครับก็คือสอบผ่านเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ที่85หรือ พื้นที่เนี่ยคิดเป็น 85% นั่นเอง นะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับผมจากตารางนี้นะครึ่งหนึ่งจะเป็น 50% หรือ 0.5 นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะจะเป็น 0.35 นะครับ 0.35 เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ เหลืออยู่ฝั่งนี้เนาะแต่ว่าทีนี้แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาให้มาแบบตรงตัวเลยเนี่ย 0.85 เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะก็คือคิดเป็น 85% หรือ 0.85 นั่นเอง นะครับพื้นที่ 0.85 เนี่ยค่า z ก็คือค่าเป็น 1.04 ตามนี้เลยนะ แต่เนื่องจากข้อนี้ต้องการหาค่า x นะครับเข้าสู่เลยนะ z มีค่าเท่ากับ x ลบ x bar ส่วนด้วย sd นะครับหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเองหรือซิกมาก็ได้นะแล้วแต่บางคนใช้ซิกมาคนใช้ SD ก็ได้ในหัวข้อนี้ไม่เป็นไรสามารถใช้สลับตัวแทนกันได้นะครับ z คือ 1.04 นะ x คือสิ่งที่ต้องการหา x bar คือค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยโจทย์ให้มาคิดเป็น 80 นั่นเองนะครับส่วน SD ส่วนเป็นมาตรฐานเนี่ย ให้มาก็คือมีค่าเป็น 3แต่นี่ teacher ย้ายค่านะ3หารอยู่ขึ้นไปเป็นคูณแล้วก็ 80เดี๋ยว teacher ค่อยๆทำแล้วกันนะ อันนี้คิดเลขมา104คูณ3ใส่2ทด1 1 3ต้นยัง2ตำแหน่งเนาะ 3.12 แล้วก็ย้าย 80นะไปเป็นบวกนะครับ x ก็เลยกลายเป็น 83.12 นั่นเองนะครับผมสำหรับข้อนี้นะก็ตอบข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ ข้อนี้เนี่ยบางทีเนี่ยข้อมูลเขาอาจจะให้พื้นที่ 0.35 มาก็ได้นะครับคือพื้นที่ฝั่งนี้นะแต่ข้อนี้เขาให้พื้นที่มาเป็น 0.85 ก็เลย ได้ตั้งแต่ตรงตอนแรกเลย นะครับจากนั้นพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ เนาะอันนี้คือค่า z แล้วก็คิดเลขออกมาเพื่อหาค่า x นั่นเองนะครับผม